แบบนี้ อ้าว อ้าวเป็นไงล่ะคะฉันยังไม่พร้อมเลยอ่ะใส่ถุงยางเอาไปใส่ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องปอเกเรเกมเมอร์เลือดใหม่หัวใจ LGBTQ นะครับวู้ เอาละครับตอนนี้เรามาอยู่กับเกม Evil Inside ซึ่งเป็นเกมที่แปลว่าปีศาจข้างในนั่นเองนะจ๊ะข้างในเราเนี่ยจะมีปีศาจอะไรรอเราอยู่บ้างเพื่อนๆก็น่าจะเห็นในคลิปกันก่อนแล้วแอดเป็นคนที่แบบจิตใจดีนางฟ้าอะไรอย่างเงี้ยไม่มี evil นะมีแต่ angel ใครเชื่อก็บ้าแล้วนะจ๊ะอะเอาเป็นว่าเกมนี้เนี่ยมันจะหลอนแล้วก็แปลกประหลาดยังไงเนี่ยแอดจะเข้าไปเล่นกันให้ดูนะจ๊ะเพราะว่าเห็นฝรั่งเนี่ยเขาก็มีการนำมารีวิวกันค่อนข้างเยอะนะแต่เป็นเกมที่อาจจะไม่ได้ใหม่มากนะจ๊ะแอดก็เลยรู้สึกว่าอยากจะลองเล่น Prologue ดูนะครับเป็นตัวเปิดเรื่องซึ่งก็ มีความน่าสนใจเอาแค่ทำนองต้นเกมก็น่าสนใจแล้วข้างในเกมจะน่าหลอนขนาดไหนหรือจะตกใจยังไงนั้น มารับชมกันเลยจ้า
And we have breaking news that arrives from the north of the state of Oregon.
เรามี ข่าวใหม่ที่มาถึงในทางเหนือของ อเมริกา
Here we have Mary Jane Anderson,
นี่คือแมรี่เจนแมดิ
our reporter at the crime scene.
สัน จะเป็น คนรายงานขอบคุณมากค่ะโจ
Thanks, Joe. They found the body of Rose, the woman who went missing last Monday.
พวกเรา เจอ ร่างของโรสอะไรบางอย่างอ่าน ไม่ทันเดี๋ยวจะ
Forensics located her camera near a well, in which her lifeless body was also found.
ใส่ซับให้ นะคะ Oh my god
Her husband, the alleged killer, has already been arrested.
ผัวของเขาเป็นคนฆ่า Oh my god ทำไมฉันโหดร้ายอย่างนี้ทำไมต่างประเทศเขาแบบนิยมฆ่ากันเล่นเหรอถ้าเธอจะเป็นงานอดิเรก <laughs> ลิ้นพันไปอีกนะ เดี๋ยวมาถึงหน้าต่างเกมก็คือ ซีนนี้เลยเหรอ เว้ยมีความเสียวสันหลังนะทำนองทุกคน โอ้ยบรรยากาศไม่เบาอยู่บรรยากาศไม่เบาอยู่เท่าที่แอดเห็นนะแบบ ในหน้าปกอะหน้าปก YouTube ที่แอดไปส่องมาฝรั่งเขาทำหน้าตกใจกันนะแสดงว่า jump scare ไม่ธรรมดาทุกคน เดี๋ยวจะมาลองดูว่าคนหน้าด้านคนหน้าตาน่ารักแบบแอดเนี่ยจะทนแรงกระเพื่อมไหวไหมนะจ๊ะ หืม ใคร
Hello?
Hi, Mark.
สวัสดีน่ะเฮ้ย มาร์ค
It's been a long time
นานแล้วนะ
What happened to your mother?
ตั้งแต่เกิดเรื่องเกี่ยวกับแม่ ของนายน่ะ
That happened many months ago. Are you better?
เกิด อะไรขึ้นเมื่อหลายเดือนก่อนเหรอใช่ขอโทษทีฟังนะ
Yeah, sorry. Listen, are you in contact with the afterlife?
Afterlife ฉันติดต่อหลังจากฉันมีชีวิต
Yes. Tell me what you need.
ได้แล้วบอกฉันด้วย
I need you to make contact with my mom.
ฉันจะต้องการติดต่อกับแม่ของฉันเนี่ยนะ จริงเหรอมาร์ค ชื่อมาร์คอีกแล้วรู้สึกตัวละครที่แอดเล่นในชื่อมาร์คบ่อยเหมือนกันนะ <laughs> ไม่นะ เหมือนเราจะกลับมาที่บ้านแหละถ้าดูจากเนื้อเรื่องคร่าวๆที่แอดพอจะแปลทันไม่ทันบ้างอะทุกคนเดี๋ยว เงาอะไรวะนั่นน่ะคนผูกคอตายป่ะบนกำแพงอะเว้ย คุณพระ เดี๋ยวเอาตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอ <laughs> มาร์คถ้าเกิดนายพูดว่านั่นคือแม่ของนายฉันจะตบหัวกระบาลนะไม่นะไม่เหมือนแม่เลย อะไรอะยุ้ย คุณพระอะไรวะเนี่ย อะไรทุกคนเข้าใจไหมแอดงงมากแอดก็นึกว่าเข้าเกมแล้ว เหมือนมีตัวอะไรเดินมาด้วยอะ ยุ้ย ตะกี้มันเหมือนมีใครบางคนอะ อะนะ เฮ้ยตื่นมาในที่ที่เราไม่สามารถอธิบายได้อีกแล้วอะ หรือว่าเราอยู่ในส่วนหนึ่งของบ้านเหรอ เปิดประตูมาได้ด้วยจ้า เนื้อเรื่องมีความน่าสนใจบอกไม่ถูก เปิดเกตได้ไหม เปิดประตูได้ไหม เปิดไม่ได้ โอ้นี่หน้าต่างเกมมึงเลยจ้า
My mom is dead, my father in prison,
อุ๊ย แม่ฉันตาย แล้ว พ่อฉันก็ติด คุก
and I have to take care of my little brother.
ฉันต้องดูแลน้องชายเหรอ ตกลงมาหาน้องชายเหรอ ตะกี้ซีนนี้ป้าที่มันเดินไปทางเนี้ย แง่บรรยากาศโคตรไม่น่าไว้ใจ มีหีบด้วยอ่ะ กดอะไรปฏิสัมพันธ์วะเนี่ย ซูมได้ไหม ซูมได้แต่ทำอะไรไม่ได้ทุกคน เราไงอยู่ มีสมุดหนังสือ มีประตูบานหนึ่ง มีคล้ายๆสัญลักษณ์ล็อกอะอ๋อ กด F ในการปฏิสัมพันธ์กด F ได้ไหมได้ไหมถอยหน่อย ไม่ได้ คือตะเกียแอดลองกดวิ่งเนี่ยนี่คือวิ่งแล้วนะ อันนี้คือเดิน <laughs> ตัวละครเป็นแบบพิการหรอ หรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
Mom?
สวัสดีจ้าแม่ อะไรอะ หมายความว่าไง อ๋อ เฮ้ย มีคนเปิดวิทยุสื่อสารทิ้งไว้ทุกคน ยุ้ย
Jackie?
แจ็คกี้ ชื่อน้องชายแน่ๆเลยนะทุกคน ฮะ น้องชายเป็นเด็กทารกเหรอ อะไรกันเด็กขนาดนั้นเลย บ้าบอคอแตกที่สุดแล้วนี่คืออะไรอะ Home Sweet Home เหมือนเป็นประกาศขายบ้าน หรือว่านี่เป็นบ้านในอดีตของเราแล้วเรากลับมาดูอีกครั้งหนึ่งหลังจากแม่ตายแล้วก็ พ่อติดคุก แล้วก็ทีนี้อาจจะลืมน้องชายไว้ในบ้านหรือเปล่า เราก็ต้องมาหาทางช่วยน้องชายแน่ๆแอดว่า เฮ้ย ฉันเปิดประตูไม่ได้อะ เราจะให้ทำอะไรงั้นเลย แอดว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลยอะ
What the hell?
นั่นมันบ้าอะไรกันนะ ใช่นะ มึงไม่เปิดให้กูตั้งแต่เมื่อกี้ล่ะ ไม่เห็นมีผลต่อเนื้อเรื่องเลย <laughs> ตอนรับกูแบบนี้ด้วยจ้า ห้องใต้ดินที่ฉันไม่ชอบอีกแล้วจ้า แต่ดีนะที่สว่างไม่เป็นไร ถ้าสว่างพอทำใจได้ทุกคน ด้วยความที่ว่าทำนองมันโหมโรงตลอดเวลา แอดก็เลยรู้สึกว่าไม่มีอะไรน่าไว้ใจทั้งนั้น แม้กระทั่งตัวแอดเอง อย่างที่ทุกคนเห็นว่าทุกคลิปนั้นแอดมักจะทำอะไรบางอย่างที่คาดไม่ถึง อย่างเช่นว่ากรีดกราดบ้านแตกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หวังจะเจออะไรจากแอดสินะ ไม่เจอหรอก ทำไมบ้านมันมีสวิตช์ไฟอันใหญ่ขนาดนี้อยู่กลางบ้านหรือว่าเราต้องสับไฟหรอ ไม่มั้ง โอ๊ยทำไมมึงสร้างบ้านแบบนี้เนี่ย ทางเดินน่ากลัวเวอร์ เฮ้ยมึง ยังทำใจไม่ได้เลยอ่ะ ฉันยังไม่พร้อมเลยอ่ะซื้อถุงยางเอาไม่ใช่ ซื้อกับข้าวมาหรือยัง <laughs> ไม่ทันแล้ว ไม่นะ อุ๊ย ตะกี้เอ็ดยังไม่ได้กดเปิด เอ๊ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่มันทางเดิมปะ ตอนแรกๆอะ ฮะ เกมลูปเหรอ เฮ้ยแต่รอบนี้เปิดประตูบานนี้ให้ หรือว่าทุกๆครั้งที่เราเดินผ่านทางเดิม จะมีห้องที่เปิดให้เราสินะ แบบนี้ คุณพระ ตกใจหมดเลยฮะ ตะกี้แอดกำลังคิดว่าจะ jump scare ทุกคนเจอเองจ้าพระเจ้า กำลังคิดว่าเฮ้ยเกมมันเริ่มไม่มีผีเราก็จะเป็นผีเองสักพักนึงผีออกมาเลยไม่ต้องแล้ว อย่างนี้สิถึงเรียกว่าหลอกกันนะ มันปิดประตูทำไมเองเนี่ย อุ้ยนี่ไงน้องชายเราใช่ปะตกลงมึงตายแล้วปะเนี่ยตะเกียหัวโตเต็มห้องเลย เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิยังไงอะ พี่เฮ้ยพี่มาร์คแกอุ้มขึ้นมาดิแอดกดอุ้มแล้วมันไม่ยอมอุ้มนะทุกคนเราอาจจะต้องไปแบบ หมายถึงว่าสำรวจที่อื่นก่อนหรือเปล่านะ หรือยังไงหรือนอนบนเตียง <gasps> เพื่อ แล้วเด็กหยุดร้องแล้วอ่ะน้องเราอ่ะแล้วทำไมอ่ะไม่อุ้มน้องไปด้วยอ่ะ ไม่อุ้มน้องไปด้วยอ่ะ แต่ ไม่นะ <laughs> เปิดไฟได้ไหมไม่ได้ด้วย ฮัลโหล อย่านะอย่านะอย่านะ เฮ้ยเริ่มรู้สึกว่ามันก็กดดันอยู่นะ <laughs> ข้างบนมีอะไรปะตะกี้ตอนแรกๆเราเห็นมีคนนึงมันเดินไปอ่ะ นาฬิกาตอนนี้กี่โมงแล้ววะที่เนี่ย ประมาณ 4 ทุ่มเหรอ3 ทุ่มเกือบ4 ทุ่ม ตกลงอันนี้เปิดได้ยังเฮ้ ฮะนาฬิกาเหรอ มันยังไม่เที่ยงคืนเลยอะเฮ้ย แล้วถ้าทุกคนสังเกตดีๆดูดิตัวเลขอะเลข7ปะวะนะหรือเลข2กลับหัว เอาเลข7เว้ย <laughs> ไม่นะ จะมีห้องไหนเปิดให้เราอีกไหมอะตัวละครวิ่งเร็วแค่นี้ปะ <laughs> ยุ้ย อุ๊ยมารอบนี้วิทยุมันหายไปแฮะ ฮัลโหล ฝรั่งเขาชอบกินอะไรอย่างนี้กันใช่ปะ ตะกี้ฉันได้ยินเสียงโทรศัพท์นะอันนี้คืออะไรอะ โอ๊ย หลอนๆเหมือนกันเนาะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ นี่ไปได้ไหมเนี่ย ไปไม่ได้จ้า อ๋อเราต้องมารับโทรศัพท์ก่อนทุกคน ทางไหนอะ นี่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 โอเค น่าจะเป็นพวก call center แหละโรคจิตอีบ้า
This breathing.
มา นั่นมันการหายใจของแม่ฉันงั้นเหรอ
Mom?
Mom โอ้ถ้าเชื่อว่าเป็นแม่แกก็บ้าแล้วอะไรเงี้ย <laughs> ผี มันเป็นผีไอ้มาร์คไม่นะ อุ้ยเหมือนเห็นตกใจเหมือนนึกว่าเห็นผีอ่ะ ไฟกระพริบแล้วจ้า ไฟเริ่มกระพริบแล้วจ้า มีอะไรอะป้าอุ๊ย เอาแล้วไง ได้ชิ้นส่วนของกระดาน VG แล้วเราก็ไปส่วนต่อไปเราค่อยๆเก็บของในบ้านให้ครบแต่ว่า ผ่านการเดินทางทางเดิมๆอ่ะทุกคนแล้วก็เริ่มใหม่ปะ มา ดูสิว่ารอบนี้เราจะเจออะไรในบ้านหลังนี้ มาสิเปิดสิจ้า อุ้ย คุณพระ ดูมุกนี้ซะก่อนใครจะไปนึกว่าจะเล่นรถไฟน่ารักแบบเนี้ย <laughs> อย่านะมึงอย่าโผล่หัวมาอีกนะไอ้น้องชาย ฮะ เสียงอะไรทำนองทำซะน่ากลัวแต่ไม่มีอะไรเลยไม่นะ ตุ้งแช่ <laughs> ไม่นะ <laughs> ตุ้งแช่เองซะเลยไม่ต้องแช่รอบนี้ โอเคเด็กยังเป็นเด็กคนเดิมอยู่นะจ๊ะแค่เดินเข้ามาดูเหมือนห้องที่เปิดไปแล้วในรอบที่แล้วจะเปิดไว้เลยวิ แล้วไงอะรถไฟทำไงอะ เนี่ยมีห้องอีกตั้งหลายห้องที่จะเปิดหรือเปล่า คุณพระกูนึกว่ามาข้างบนกูก็มองข้างบนตั้งนานมานอนข้างล่าง อุ้ย ฮะ อะไรอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ย ตะกี้เหมือนมีเงาอะหรือว่ารถไฟนี่เป็นตัวบอกรหัสเรา โอ๊ย กูจะบ้าตายเดี๋ยวนะ หมายความว่าไงหรอตรงนี้อะมีรหัสอะไรบอกเราหรือเปล่าทุกคนไม่นะ มีรหัสอะไรบอกหน่อยไหมอะไอ้หนูน้อยหรือว่าไอเทมของเรา มันต้องเปิดดูตรงไหนนี่หรือว่าเวลาปะ 3 ทุ่มแบบ59 นาที959ไหม แอดลองดูหรือว่าจะเป็นเข็มนาฬิกาสักอย่าง เราต้องหารหัสจากที่นี่แน่ๆทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้าง แอดว่าน่าจะเป็นนาฬิกาเนาะ อุ้ยแต่มันมีแค่2ตัวดิเราลอง959กันก่อนไหม กดอะไรงั้นเหรอ959ไหม ไม่น่าใช่ละเพราะว่าตัวหนังสือมันมีถึง4ตัวได้ยังไงอะ หรือว่าเราจะต้องไปหา รหัสจากข้างหน้าอ้าว ประตูปิดไปแล้ว ไม่นะ รหัสจากไหนเลย ที่มันมาล้มที่พื้นตรงนี้มันอาจจะมีรหัสอยู่ที่พื้นหรือเปล่านะ ก็ไม่มีจ้าหรือว่าต้อง หยิบหนังสือแถวอุ้ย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 นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วถอยหลังโอเค ว้าว 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9เหมือนว่าจะมีรูปบ้านดอกไม้ต้นไม้แล้วก็พระอาทิตย์นะทุกคน ถ้าเราดูแล้วเนี่ย สีชมพูใช่ไหมโอ้โหเดี๋ยวนะ <laughs> เลข2เหรอ อ่ะ2สีเขียวก็คือ ไม่ใช่แหละ สีเขียวก็คือ เลข9 2 9สีนี้29แล้วเอ้าแล้วตรงนี้มันไม่มีเลขทำยังไงอะ290หรอ แอดว่าน่าจะใช่2901ป่ะ อ่ะเดี๋ยวลองดู2901ดิ อ่ะเอาใหม่ ได้ไหม เฮ้ยทำไมไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวเราต้องมาแคสรหัสกันใหม่ทุกคนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยทุกคนพอเรามาดูดีๆอ่ะแอดได้แล้ววิ2951จ้า โอเค กอมาตรงที่แอดดูได้เลยแล้วกันนะ <laughs> โอเค2951ใช่ไหม อ้ายเป็นไงล่ะคะ ฮะ ทำไม อุ๊ย ได้กุญแจอะไรบางอย่างมา แต่ตะกี้ได้ยินเสียงประตูเปิดนะ บานไหนอะ บานนี้หรอ ไม่ใช่แต่แอดว่าเราต้องหาทางออกด้วยนะ อุ๊ยเจอแล้วทุกคนบานนี้ คุณพระเลยจากรถไฟมานิดเดียวก็เจอเลย โอเค ฮัลโหล เฮ้ยเราได้ขึ้นข้างบนแล้วแอดว่าเจอแน่ๆ โอ้ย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 เสียงมันดันขึ้นมาอะ เสียงมันแบบเหมือนฟ้าผ่าทะลุหลังมาเลยจ้า โอ้ย นี่บ้านมึงทำไมต้องแขวนอะไรมันยาวขนาดนี้ทุกคนเห็นปะแอดว่ามันผิดปกติมากเลยอะ นี่คืออะไรอะ ประกาศขายบ้านอีกแล้ว Home Sweet Home แล้วก็มีในส่วนของไม้กางเขนด้วยจ้า ท่าทางที่นี่แม่เราจะดุไม่หยอกเลยนะ ต้องเอาตะกร้อเข้าปากแม่ไม่นะ <laughs> ไม่นะ <laughs> ไม่จริงใช่ไหมไม่นะ เฮ้ยทำไมทางเดินมันเหมือนเดิมเลยอะแค่เราขึ้นมาข้างบนเอง ถ้าลงไปก็ห้องใต้ดินเหมือนเดิมก็แสดงว่าเรา แค่เปลี่ยนมิติเหรอ เออ อานะ อานะ VG อีกไหม นั่นไง แอดว่าแล้วเราค่อยๆเปิดชิ้นส่วน VG เว้ยตอนเนี้ยถ้าได้กระดานครบแอดคิดว่าเราน่าจะแบบ เล่นอะไรบางอย่างกับแม่เราได้ หรือสามารถสื่อสารกับแม่เราได้เพราะว่า ตัวละครเราบอกเองว่าเราอยากติดต่อสื่อสารกับแม่ไง เปิดสิจ๊ะ เปิด ฮะ เดี๋ยวนะ คือไงอะนี่จบแล้วเหรอ แล้วดูแม่ <laughs> แม่ทำไมทำกับหนูอย่างนี้ล่ะคะ ไม่นะ จบแล้วเหรอ เอาจริงดิเอาแล้วเกมก็หลุดออกมาเลยจ้าไม่นะ <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวเปิดเกมใหม่ก่อนเดี๋ยวทุกคนจะได้มีเสียงรองพื้นนิดนึง โอเค ตอนนี้กลับมาอยู่ในเกมกันอีกครั้งนึงแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นการค้นหาปีศาจที่อยู่ภายใน แต่แอดคิดว่า prologue มันสั้นไปหน่อยเนาะถ้าทางเกมเต็มเนี่ยจะประมาณครึ่งชั่วโมงมั้งเลย <laughs> แต่เกมตัวนี้แอดไปสืบมาแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเกมตัวเต็มแล้วทุกคน แต่ว่าเท่าที่ไปส่องมานะ มีชาวต่างชาติเขาเล่นอะประมาณแบบ 40 นาที ไม่ถึง 1 ชั่วโมงก็จบได้ แล้วก็เกมราคามันแรงมาก 200 กว่าบาท ก็เลยคิดว่าอุ๊ยจะเอามาเล่นดีไหมเนี่ย ก็เลยคิดว่าถามเพื่อนๆก่อนดีกว่า ถ้าใครสนใจก็ <laughs> ยังไงดีล่ะ ก็สามารถไปกด Super Thanks ได้ที่ช่องปอจีเนียนนะจ๊ะ <laughs> อะไรกันเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงก็โอกาสหน้าแล้วกัน เดี๋ยวแอดดูอีกทีนึงว่าจะเอาเกมนี้มาเล่นต่อไหม ถ้าใครรู้สึกชอบหรือสนใจก็ลองพิมพ์กันมาได้แล้วกันเนาะ เพราะว่าเกมมันสั้นเกินกับราคานะ ปกติเกมราคา 200 เนี่ยมันจะเล่นประมาณ 2 ชั่วโมง ชั่วโมงอะไรก็ว่าไปเนาะ แต่เกมมันสั้นไปนิดนึงนะทุกคนนะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนนะจ๊ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนนะ ยังไงเดี๋ยวหาเกมอื่นๆมาเล่นให้ดูกันอย่างแน่นอนเลยจ้า บุยบุย